ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นของเดือนสิงหาคมนะคะ หรือว่าคุณจะดูช่วงเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันมาก่อนก็ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์มาโดยตรงได้เลยค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาที่คุณสองคนเผชิญกันค่ะ ปัญหาแบบไหนที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้นะคะนะ ถ้าสิ่งที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์ 2เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปดู EP อื่นๆได้นะคะ หรือว่าจะมาดูส่วนตัวกวางก็ได้ค่ะมาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่10เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วยเด็กถือไม้นะคะ คนที่คุณเคยคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ กวางคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคนนี้ไม่มีความมั่นคงก็ได้นะคะนะ เขาไม่ค่อยนึกถึงอนาคตของตัวเอง พอไม่นึกถึงอนาคตของตัวเองอ่ะ เราก็อาจจะนึกภาพไม่ออกว่าอนาคตของเราสองคนมันจะไปในรูปแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะนะ หรือว่าเขาคนนี้นะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ หรือครอบครัวของเขาเนี่ยมีปัญหาก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่3ดาบค่ะ ปัญหานี้ที่คุณเจอนะคะก็คือ รักเรา 2-3 คนก็ได้นะคะ รักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรแบบนี้นะคะ เป็นรักซ้อนหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ใช่รักซ้อนก็อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็ทำให้เรา ช้ำใจเสียใจนะคะ นะ ด้วยคำพูดด้วยการกระทำแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะธาตุดินด้วยกันเองเนาะก็มีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะ นะ อาจจะอยู่ในรูปแบบที่ว่าคนนึงเนี่ยมองเห็นถึงความ มั่นคงแล้วมองอนาคตแล้วส่วนอีกคนเนี่ยอาจจะยังไม่มองอนาคตสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้นะคะนะความสัมพันธ์ก็เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ต่อมาค่ะ ดูเหมือนความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักที่มีระยะทางด้วยก็ได้นะคะก็คืออยู่ไกลกันไม่ได้เจอกันบ่อยพอไม่ได้เจอกันบ่อยเนี่ยความเข้าอกเข้าใจความสนใจกันเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปนะคะนะ หรือไม่นะคะเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ พอมีการแบบต่างวัฒนธรรมขึ้นมาก็ทำให้อาจจะไม่เข้าใจกันง่ายขึ้นก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเด็กถือดาบนะคะ คนที่คุณเคยคุยค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะสามารถดูวันที่เราก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ พอคิดว่า เรื่องราวของคุณเนี่ย อาจจะทะเลาะกัน หลายรอบหลายครั้งแล้วนะบางคนอาจจะมีเรื่องของมือที่สามมาหลายรอบหลายครั้งแล้วแล้วตัวคุณเองอ่ะก็ให้อภัยเขาแต่ว่ามันยังมีความระแวงอยู่ ระแวงว่าเขาจะทำแบบนั้นอีกหรือเปล่าเขาจะทำผิดอีกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะนะมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสั่นคลอนก็ได้นะคะ นะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่8ไม้ค่ะ บางคนอาจจะมีการบล็อกกันไปด้วยนะตอนนี้ณตอนนี้นะคะอาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะอ่ะ ใครที่ราศีตามนี้สถานการณ์ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมนะคะ ใบแรกค่ะ10ดาบนะคะ ตามด้วย9ดาบค่ะ แล้วก็ Queen of Cup ค่ะ ตามด้วย1ไม้ค่ะ ลูกสาวไอหนักมาก เดี๋ยวสักครู่นะคะ ดูจากไพ่นะคะถามว่าจะได้กลับมาคืนดีกันไหมนะ กวางคิดว่าไม่ได้กลับมาคืนดีกันแล้วแหละ มันเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำกับเรามากนะคะถามว่า คุณอาจจะยังเป็นห่วงเขาอยู่ก็ได้นะคะยังมีความรักเขาอยู่แต่ว่ามันไร้เรี่ยวแรงที่จะไปต่อนะคะมันมีทั้งไพ่ 10 ดาบเนี่ยค่ะก็คือเนี่ยเลือกที่จะจบเลือกที่จะเจ็บแบบครั้งเดียวดีกว่าเจ็บแบบบ่อยๆทีๆตลอดไปแบบนี้นะคะนะ ตัดแบบทีเดียวไปเลยนะคะไม่อยากที่จะมีความกังวลไม่อยากที่จะคิดมากอะไรอีกแล้วนะคะ ก็ถึงบอกว่าบางทีอะค่ะความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็น ฝ่ายคุณก็ได้ค่ะเลือกที่จะจบกับเขานะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะนะให้เวลาตัวเอง นะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะนะมันมีไพ่ Queen of Cups ขึ้นมาค่ะกวางก็เลยคิดว่าตัวคุณนะคะที่เลิกอ่ะไม่ใช่ว่าเพราะว่าไม่รักนะ แต่เพราะว่ามันเจ็บจนชินน่ะเจ็บจนชา มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้อีกแล้วนะคะรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีอนาคตอีกแล้วก็เลยวางความสัมพันธ์นี้ลงไปก็เป็นไปได้นะคะ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะว่าณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ลูกนั่งดีๆลูกเดี๋ยวตก มีไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ แล้วก็10ไม้ค่ะ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะแล้ว Temperance อีก ในชุดนี้ที่กวางทำอ่ะปกติกวางจะทำเป็นชุดเนอะดินน้ำลมไฟนะคะแล้วก็หัวข้อหนึ่งเนอะทำเป็นชุด ชุดเนี้ยที่กวางทำนะ ในความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ อยากคืนดีทั้งนั้นเลยอยากกลับมาคุยทั้งนั้นเลยแล้วก็ธาตุดินอันเนี้ยเป็นคลิปสุดท้ายที่กวางทำก็คือเขาก็อยากกลับมา โอ้อยากกลับมาพูดคุยนะคะนะ กลับมาพูดคุยกับคุณอยากกลับมาขอโทษด้วยนะคะเหมือนว่าไปอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็มีปัญหาเยอะหนักอกหนักใจอยู่ไม่รอดนะคะอยู่ไม่รอดเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลเขาอยู่เสมอก็ได้นะคะเนี่ย Queen of Cups ก็คือคนที่ดูแลเข้าใจ นะคะ อาจจะไปเจอคนที่ไม่เข้าใจนะก็เลยมีความแบบ เหมือนมีปัญหาชีวิตเลยนะคะเขาคนนี้นะ แต่ถามว่าคนนี้พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่ใครหรือยังกวางก็คิดว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะ นะ มีโอกาสค่ะที่ในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสที่เขาอ่ะจะติดต่อมาหาคุณนะคะนะหรือว่ามาส่องคุณนะคะ นะถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ส่องก็อาจจะต้องบล็อกกันไปนะคะหรือบางทีเขาก็อาจจะเอาแอดเขาหลุมเนี่ยมาดูคุณก็ได้นะคะ คราวนี้ลองถามหน่อยถ้าเขากลับมาครั้งนี้แล้วมันจะเป็นยังไงมันจะดีขึ้นไหมเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนาะ ไพ่เดอะซันค่ะ นะเผื่อใครที่อยากจะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็10ถ้วยนะคะโอ้เหมือนจะดีนะเหมือนจะดีนะไพ่ Judgment ค่ะ แล้วก็2ไม้ค่ะ แล้วก็5ดาบค่ะ ถามว่ากลับมา เขาจะ ดีขึ้นไหมกวางคิดว่ามีโอกาสที่จะดีขึ้นนะ มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะแต่ก็ต้องระวังแบบว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆอีกอ่ะ แต่กวางคิดว่าคุณก็อาจจะเบื่อการทะเลาะเรื่องเดิมๆแล้วเนาะ <laughs> แต่ไพ่มันขึ้นมาว่าคุณจะทะเลาะเรื่องเดิมๆไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกเรื่องเดิมๆนะคะ นะ แต่ถามว่ากลับมาแล้วมันเขาจะปรับปรุงตัวไหมก็มีโอกาสที่จะปรับปรุงตัวนะ นะคะมีไพ่เดอะซัน10ถ้วยไพ่ Judgment ค่อนข้างดีเลยค่ะนะคะ นะอันนี้ก็แล้วแต่คุณละกันว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ กวางขอเพิ่มอีกนิดนึงค่ะถ้าคุณไม่รอเขาแล้วคุณจะมีคนใหม่เข้ามาไหมนะคะ1ดาบนะคะ1ดาบนะ Hierophant ค่ะ แล้วก็7ถ้วยค่ะ ว้าว แล้วก็6ถ้วยนะคะ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาค่ะแถมมีคนเข้ามาให้เลือกด้วยนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกด้วย7ถ้วยนะคะถ้าไม่ได้มีคนเข้ามาให้เลือกคนคนนั้นจะมาในลักษณะที่แบบ เป็นคนในอุดมคติอะ แบบสเปคอะเคยฝันไว้เคยนึกถึงว่าอยากได้แบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะก็มีโอกาสที่จะได้แบบนี้นะคะ เขาคนนี้นะคะจะมาเหมือน มาปลอบประโลมจิตใจคุณน่ะนะคะ เมื่อก่อนนะคะคุณอาจจะต้องเป็นคนให้ใช่ไหมให้กับเขาตลอดเลยแต่คนใหม่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ให้กับคุณนะ ให้กับคุณนะคะคอยดูแลคุณเทคแคร์คุณนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ เดี๋ยวคราวนี้กวางขอไพ่นางฟ้านิดนึงค่ะอย่าเพิ่งลงนะลูก ขอไพ่นางฟ้าหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนนะคะให้ลองใช้เวลากับตัวเองก่อน ลองใช้เวลากับตัวเองก่อนแล้วก็ดูว่าทิศทางไหนว่าการที่เราอยู่คนเดียวนี่มันโอเคไหมเราขาดเขาไม่ได้ไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะลองอยู่ลองก่อนนะคะ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวลูก แล้วก็ ความสัมพันธ์ที่วางบอก คนใหม่ๆ ให้รอก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะมานะคะเดี๋ยวเขาจะมาในวันเวลาที่คุณพร้อมด้วยนะคะ ขอไพ่ข้อความอีกนิดนึงค่ะว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาคิดยังไงเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกกับคุณไหมนะคะ เขาอะมองว่าคุณเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะคะ เขาอยากให้คุณเป็นของเขาแค่คนเดียว นะคะ แต่เขาไม่ยอมเป็นของเราแค่คนเดียว ต่อมานะคะ เขาตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลย แล้วก็อยากกอดคุณไว้ให้แน่นๆนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุดินนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางฝากกดไลค์ กดติดตามกวางด้วยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย